สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ channel Kwan WipTer นะคะ อันนี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะ เราก็จะมาเล่น Panda Happy นะคะ อยู่กับห้องครัววิเศษกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปเลยได้เวลากินแล้วน้องแพนด้า แพนด้า เราจะมาทำอาหารด้วยกัน เรา เย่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  เลือกเนื้อวัว ไปกันเลยทำเนื้อวัวกันเถอะ นี่ก็คือเนื้อวัว ช่วยทำให้น้องแพนด้าแข็งแรงได้ เป็นเนื้อวัวแสนอร่อยได้ ไปเถอะ เอาน้องลงเครื่อง ฟุบ ช่า แล้วก็หมุน วู นี่ มาแล้ว แล้วก็เทน้ำ แล้วก็เทเกลือลงไป เทเกลือลงไป แล้วก็เทผักชีลงไป แล้วก็คน ฟิว ตุ๊บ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  ตุ๊บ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  เสร็จแล้ว ต่อไปก็ผสมกับ แป้งโด ไปเลย ช่วยเหลือ แล้วก็ผสม แล้วก็นวดเจอแป้งโดก้อนโต ฟุบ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  แล้วก็หั่น หั่น หั่น ได้แล้ว ได้แป้งโดชิ้นเล็กๆแล้ว โอเค ต่อไป รอที่จะเป็นเกี๊ยวเนื้อวัว โอ้ย น้องผักก็อยากไปด้วย โอเค ลงเครื่องไปเลย 1 แล้วก็กดดู ได้แล้ว แล้วก็ลงผักลงไปอีก แล้วต่อไปก็ มะเขือเทศ วืด ได้แล้ว ต่อไปก็ฟักทอง วื เสร็จแล้ว น่า แล้วก็ให้น้อง รับประทานน้องผลไม้เพื่อที่จะได้เปลี่ยนสี มาเลย ไปสีที่อยากกินได้เลย ปุ๊บตุ๊ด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  ไปแล้ว พร้อมที่จะเป็นแป้งห่อเกี๊ยวแล้ว มาอีกเลย ต่อไป เข้าเครื่องแล้วก็หมุน ต่อไป ก็เข้าเครื่องแล้วก็หมุน ต่อไป แล้วเราก็เข้าเครื่องแล้วก็หมุน เรียบร้อย เสร็จแล้ว ต่อไปก็เริ่มทำเกี๊ยวใส่ลงไป ได้แล้ว เกี๊ยวสีม่วง อุ้ยดูน่ารับประทานจังเลย แล้วก็ใส่ลงไป ตึบตึบตึบ แล้วก็พับ อ้าว ได้แล้ว น่ารับประทานจังเลย แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็พับ อู้ เป็นเกี๊ยวที่ดูน่ารับประทานมากๆเลย ต่อไปก็ ใส่ลงไป อู้ นี่ก็เป็นเกี๊ยวที่น่ารับประทานเช่นเดียวกัน เป็นเกี๊ยวที่ยอดเยี่ยมเลย ต่อไปก็ลงไปเลย ฟึบ ฟึบ ไปสีที่เหมาะสมกัน ลงไปเลย เสร็จแล้ว ได้เวลารับประทานแล้ว แพนด้า งำ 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 ว้าว อร่อยมากเลย เกี๊ยวเอ้ยวัวรสชาติยอดมากเลย รสชาติอร่อยและมีคุณค่าทางอาหารมากๆเลย ว้าว ต่อไปก็เป็น ข้าว ต่อไปก็เป็นข้าว นี่คือข้าว นี่ แปลงให้ข้าว น้องข้าวกลายเป็นข้าวปั้นที่สุดแสนอร่อยได้ แล้วก็ลงไป ลงไป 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 ต่อไปก็ ปึ๊บ เปลี่ยนเป็นรูปปั้นแล้ว นี่ โอ้ ต่อไป ก็ คุณ ช่วยแปลงเป็นเมล็ดข้าวปั้นได้ไหม ข้าวปั้นมีรสชาติอร่อยและมีคุณค่าทางอาหารไปกันเถอะ แกะออก แกะออก ฟึบ นี่ ฟึบ แล้วก็ปอกเมล็ด อุ้ย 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 ได้แล้ว นี่ฝักถั่วช่วยแปลงเป็นข้าวปั้นได้ไหม แปลงฝักถั่วกัน เอ้ย มีสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใน เปิดออกมาแล้ว โอ้ ข้าวปั้นหิวแล้ว อ้าว ทาน อ้าว ป้อนที่ข้าวปั้นต้องการ งำ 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 ได้แล้ว เย่ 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 ข้าวปั้นอยากแต่งหน้า เอาไปเลย นี่ผูกโบด้วย นี่เป็นไง สุดยอดข้าวปั้นเลย ใส่นี่ ใส่โบ นี่สุดยอดข้าวปั้นเลย นี่แล้วก็ใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่อันนี้ ว้าว สุดยอดไปเลย กลายเป็นสุดยอดข้าวปั้นแล้ว เย้ ได้เวลารับประทานแล้วแพนด้า อ้ำ งำ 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 นี่ได้แล้ว นี่แพนด้าอิ่มแล้ว ข้าวปั้นอร่อยมากๆเลย นี่แพนด้าจะกินข้าวอีกแล้วก็โตขึ้น ต่อไปก็เป็น ฟักทอง นี่คือฟักทอง นี่สามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันของเราได้ นี่เราสามารถแปลงเป็นพุดดิ้งฟักทองหวานได้ เอามาทำพุดดิ้งฟักทองหวานกันเถอะ นี่ นี่ ต่อไปก็ เข้าเตา ฟึบ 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 แล้วก็เปิดเตา ฟู เสร็จแล้ว ต่อไปก็หมุน ได้แล้ว นี่ไข่ แปรงช่วยแปรงเป็นพุดดิ้งฟักทอง อ้าว ไข่ช่วยด้วย แล้วก็ ลงไป ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็คน ได้แล้ว นี่คือนม แปลงเป็นพุดดิ้งฟักทองกันไหม ให้นมช่วย ไปเลยนม ต่อหลอดเข้าด้วยกัน ปุ๊บ แล้วก็ดูดไปเลยปุ๊บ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  เสร็จแล้ว นี่ ต่อไปก็เป็น รส ปุ๊บเทใส่ลงภาชนะ ทีละใบ ต่อไปก็เทลงภาชนะ แล้วก็ใส่เตาอบปุ๊บ แล้วก็เปิด ปิ้งเตาอบ ปุ๊บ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 ได้แล้ว นี่ตกแต่งพุดดิ้ง ได้แล้ว แล้วก็ใส่นี้ลงไป ว้าว แล้วก็ใส่อันนี้ลงไป นี่ได้พุดดิ้งแล้ว ดูน่ารับประทานสุดๆไปเลย ให้เป็นน่ากิน งบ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  นี่ ว้าว พุดดิ้งพุดทองหวานอร่อยมาก ยอดเยี่ยมมากเลยที่ได้กินฟักทองหวาน ยอดไปเลยแพนด้าชอบมากๆ โอเคค่ะ ก็เสร็จไปสำหรับ EP 3นะคะ ก็วันนี้ก็เป็นความสนุกสนานสดใสร่าเริงที่อยากจะมอบให้กับท่านผู้ชมนะคะ ก็ ส่วน EP นี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะคะ ก็ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับ EP นี้ก็ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ